ถ้าผมขับรถออกไปนะครับ แล้วประสบอุบัติเหตุ ไม่ได้โดนรถเหยียบซ้ำไม่ได้ไปกระแทกต้นไม้ ยังไงผมก็รอดโดยที่ไม่มีบาดแผลแน่นอน นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอ สวัสดีนะครับ ก็ ห่างหายจากการทำคลิปไป สักพักหนึ่งนะครับ ก็ เพราะว่าฝนมันตกนะครับ ก็อย่างที่รู้พายุเข้าใช่ไหมครับ ฝนมันตกแล้วก็ผม ขับรถออกไปไหนไม่ได้เลยนะฮะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับ กลัวจะห่างหายไปนานนะครับ ก็เลยมาอัดคลิปกันแล้วก็ พอดีว่าผมไปย้อนดูคลิปเก่าๆนะครับ คลิปของผมนะ รู้สึกจะเป็นคลิปที่พูดถึง 10 ข้อนะครับ ควรรู้ก่อนออก Bigbike นะครับ มันจะมีข้อหนึ่งนะครับ อุปกรณ์และความปลอดภัยใช่ไหมครับ ก็วันนี้ผมจะเอาอุปกรณ์ของผมมาให้ทุกคนดูกันนะครับว่า มันมีอะไรบ้างนะครับ ก็ โดยทั่วไปขับมอเตอร์ไซค์ก็จะมีอะไรครับ หมวกถุงมือนะครับ เสื้อรองเท้ากางเกงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวจะเอามาดูของผมกันว่าตอนนี้ผมมีอะไรแล้วบ้างนะครับ เริ่มจากหมวกนะครับ หมวกของผม เป็นตัวนี้ครับ มันชื่อว่า Just One นะครับ Just One เป็นน้องใหม่ เขาบอกว่าคนขายบอกว่าเป็นค่ายน้องใหม่นะครับ ผมก็ไม่รู้หรอก ผมไม่มีความรู้เรื่องหมวกนะครับ ก็ จริงๆผมก็ตั้งใจไปดูพวกหมวกที่มัน ในตลาดเขาเล่นกันนะครับ อย่าง AGV นะครับ Shark Shoei อะไรเงี้ยครับ ก็ แต่ไปเจอตัวนี้ อันนี้มันวางอยู่นะครับ เป็นน้องใหม่ ก็รู้สึกชอบลายชอบสีมันนะครับเนี่ยฮะ ก็เลยซื้อมานะครับ ซื้อมา จริงๆมันเป็นชิวใสนะ อันนี้ครับ แต่เขามีชิวดำแถมให้ด้วยแล้วครับ ผมก็เลยให้เขาเปลี่ยนให้เลยนะครับ ก็มันอาจจะมืดนิดนึงนะครับ ก็ ถ้าฟ้าครึ้มๆหรือว่า กลางคืนเนี่ยต้องเปิดชิววิ่งเลยนะครับ มันมืดมาก โดยรวมก็จะเป็นอย่างนี้ครับ รูปทรงนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้มันเป็นที่ใส่กล้อง GoPro นะครับ ก็ <laughs> ผมทำขึ้นมาเองนะครับ ดูจากใน YouTube แล้วก็ทำตามเลียนแบบขึ้นมานะครับ เดี๋ยวภายในมันก็ เป็นอย่างนี้ อึ๊บ นี่ครับ ก็จะเป็นอย่างประมาณนี้นะ เห็นไหม น่าจะเห็นแหละเนาะ แล้วก็อย่างนี้นะครับ นี่ ก็เหมือนทั่วไปแหละครับ เหมือนหมวกทั่วไปแหละ แต่ก็ เป็นอย่างเงี้ย อันนี้ ราคาไม่แรงมากนะครับ คือถ้าเป็น AGV เนี่ย ราคาแพงนะครับ ใครไป search ในอินเทอร์เน็ตดูจะรู้เลยราคา 20,000 30,000 เลยนะครับ ซึ่งอันอื่นๆ Shark อะไรก็ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ถูกลงมาหน่อยนะครับ อันนี้สนนราคาอยู่ที่ 14,000 บาทนะครับ ถามว่าแพงไหมมันก็แพงนะแต่สำหรับผมคิดว่าผมพอซื้อไหวไง ผมก็ซื้อนะครับ อันนี้เป็นคาร์บอนนะครับ เป็น pure คาร์บอนเลยนะครับ ทั้งใบนะครับ ก็ น้ำหนักจะเบาหน่อยครับ แต่ก็น่าจะประมาณโลนึงหรือโลนิดๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ น้ำหนักมาตรฐานแหละครับ นี่นะครับหมวก เห็นไหมชัดไหม ก็ตามอัตภาพนะครับ ใครที่เน้นย้ำนะครับ ใครที่มีงบน้อยไม่จำเป็นต้องเอาหมวกแพงนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปดิ้นรนให้มันลำบากตัวเรานะครับ แต่ขอให้เป็นเต็มใบอย่างนี้นะครับ ถ้าคุณจะขับมอเตอร์ไซค์นะ ไม่จำเป็นต้องเป็น Bigbike นะครับ รถบ้านหรืออะไรก็แล้ว แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นคนขับรถเร็วนะครับ หมวกเต็มใบช่วยเราได้แน่นอนนะครับ ถ้ามีอุบัติเหตุนะครับ มันก็ดีกว่าหมวกที่มันครึ่งใบแล้วรัดคางถูกไหม หมวกแต่อย่างน้อยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ใส่ครึ่งใบก็ยังดีกว่าไม่ใส่เลยนะครับ แต่ว่าถ้ามีพอ มีตังนะครับ ก็ซื้อเต็มใบดีกว่านะครับ ไม่จำเป็นต้องใบเป็นหมื่นนะครับ ใบหลักพันมีเยอะแยะมากมายนะครับ ที่มันเต็มใบแล้วก็สวยๆด้วยนะครับ แต่เนี้ยผมดันชอบมันไง ก็เลยซื้อมามันก็แพงอะสำหรับผมนะ มันก็แพงอะครับ อันนี้เป็นหมวกนะครับ ผ่านไปแล้วนะ ต่อไปเวลาเราจะใส่หมวกนะครับ เราก็ต้องมีไอ้โม่งใช่ไหมครับ มีหมวกโม่งนะ เพราะว่า มันจะได้ซับเหงื่อเรานะครับ แล้วก็หมวกเราจะได้ยืดอายุการใช้งานหมวกเราด้วยนะครับ อันนี้เป็น หมวกโม่งผมซื้อมาจากออนไลน์นะ ยี่ห้อโมโตวูฟนะครับ เป็นผ้า ผ้าอะไรก็ไม่รู้นะครับ มันคล้ายๆผ้าร่มอ่ะ แต่มันดีมากเลยนะครับ ทุกคนคือผมเคยขับ CBR 150 ใช่ไหม แล้วผมก็ ซื้อหมวกผ้าใบละ20 บาทอะที่เป็นผ้าเลยนะ เอามาใส่ ตอนนั้นผมก็คิดว่ามันดีแหละ แต่พอเราเหงื่อออกอะผ้านี่เปียกเลยนะครับ แล้วมันก็จะเปียกไปถึงหมวกเราด้วย แต่อันนี้มันระบายอากาศดีมากเลย ถอดออกมาหัวผมเปียกนะ แต่ผ้ามันจะไม่เปียกเลย คือมันระบายอากาศดีมากครับ แล้วก็ หายใจสะดวกขึ้นนะ ถ้าทุกคนนึกไม่ออกนะครับ ใครยังไม่เคยใส่หมวกไอ้โม่งแล้วใส่หมวกกันน็อกเต็มใบนะ ให้นึกถึงเวลาเราใส่แมสตลอดเวลา ช่วงนี้ใช่ไหมอินเทนนะฮะ โควิดเราใส่แมสตลอดเวลา แมสนั้นหนาใส่2ชั้นอย่างเงี้ย มันจะอึดอัดแบบนั้นเลยนะ ตอนที่ผมใส่หมวกผ้า แต่อันเนี้ยมันจะโล่งมากเลย แล้วก็คลิปก่อนๆ ถ้าทุกคนได้ดูนะครับ จะสังเกตว่าเวลาผมพูดอะไรไปเนี่ย เสียงลมหายใจผมอะมันจะเข้าไปในไมค์ด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาผมหายใจออกอะ อากาศมันไม่โฟไงครับ มันอั้นอยู่ในหมวกผ้าในหมวกผ้านั้นนะเพราะมันหนามากครับ มันก็เลยได้ยินเสียงหายใจตลอดเวลา แต่อันเนี้ยดีมากเลย ใบหนึ่งก็320นะครับ ถูกกว่านี้ก็มีนะ แต่ผมหาไม่เจอ ผมหาไม่ได้ พอดีผมรีบใช้ไงครับ ผมก็เลยซื้อมา2ใบนะครับ ต่อไปหลังจากหมวกก็ เสื้อ นะครับ เสื้อกาดก็ตอนแรกผมยังไม่มีนะ ตอนที่ในคลิปช่วงแรกๆนะครับ คลิปแรกๆที่ผมบอกไปว่าผมยังไม่มีหรอก ผมมีแค่หมวก กับถุงมือใช่ไหมครับ ก็ แต่ว่าตอนนี้ผมไปถอยเสื้อกาดมาใหม่แล้ว ก็เพราะว่า อีกเดือนหน้าเนี่ยครับ จะได้ขับทางไกลนะ ว่ากำลังคิดวางแผนนะครับ ว่าจะไป จังหวัดน่านนะครับ จะไปเที่ยวจังหวัดน่าน เพราะว่า ช่องผมมันช่องท่องเที่ยวใช่ไหม แต่ผมมันไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย ก็เลยว่าจะ ไปน่านนะครับ อาจจะมีคลิปให้ทุกคนดูได้ เยอะพอสมควรนะ ไปน่าน ก็เดี๋ยวมาดูเสื้อกาดกันนะอยู่นี่นะครับ อึ๊บ เช่นเดียวกันครับ เสื้อกาดก็มีหลายยี่ห้อนะครับ มีหลายยี่ห้อมากมายนะ ก็ ที่รู้ๆมามีอะไรบ้างอะไดเนสใช่ไหมกำลังดังใช่ไหมครับ ในประเทศไทยเป็นคนกำลังนิยมกัน แล้วก็ มีหลายอย่างนะ ผมก็นึกออกไม่หมดนะ แต่ผมเป็นคนชอบ โคมิเนะมาตั้งแต่นานแล้วล่ะครับ นานแล้ว ตั้งแต่ยังเป็นเด็กเลยอะคือตอนนั้นที่ขับ CBR เนี่ย ก็อยากได้โคมิเนะมานานมากแล้ว ผมไม่รู้ผมออกเสียงถูกไหม นี่นะ KOMINE แต่เจ้าของร้านเขาออกเสียงว่าโคมิเนะตามภาษาญี่ปุ่นเลยนะ ก็ ผมก็เลยออกเสียงตามเขานะครับ ก็ ตัวนี้จะมีกาดอยู่ กี่จุดนะ 5 จุดใช่ไหม มีหลังนะครับ มีหลัง มีไหล่สองข้างนะครับ มีอกสองข้าง แล้วก็มีศอกสองข้างนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นอย่างนี้ ต้องใส่ให้ดูไหม ต้องใส่ไหม จะได้เห็นกันชัดๆเนาะ มันก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมเนี่ย มันภาพมันจะแคบหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูก็ได้ครับ โอ้ยมันก็จะยากหน่อยนะ ใส่แล้วมันก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเรารูดซิปมันก็จะติด เห็นไหมครับ มันจะมีกาดไหล่นะครับสองข้าง กาดหน้าอก กาดศอกนะครับ กาดศอกนี่มาถึงข้อมือเลยนะ กาดศอกนี่ตั้งแต่ศอกถึงข้อมือเลยนะครับ กาดอกก็ตั้งแต่เนี่ยคุมซี่โครงเราหมดเลยครับ ก็มันจะประมาณนี้นะ เห็นไหมเห็นชัดไหม นี่นะครับ สวยดีอยู่นะครับ คือยี่ห้อนี้ มันเก่าไปแล้วสำหรับประเทศไทยนะ คือคนไม่ค่อยเล่นแล้วมั้งผมรู้สึกนะ เพราะว่ามันเคยดังเมื่อหลายปีก่อนเมื่อเป็น10 ปีก่อนนะครับ ผมก็หาซื้อนะ ก็ไปเจออยู่ช็อปหนึ่งนะครับ อยู่แถวรัชดาก็เลยได้ซื้อมานะครับ ก็ถูกใจผมนะ เพราะว่าผมชอบยี่ห้อนี้อยู่แล้วไง ผมเป็นคนซื้ออะไร ผมเน้น ยี่ห้อแรกที่รู้จักอะแล้วก็จะชอบมันมา อย่างยาวนานเลยครับ ก็เลยจะชอบมันมาตลอดนะครับ ก็อันนี้เป็นเสื้อกาดนะครับ มัน มันจำเป็นไหมเสื้อการ์ด ผมคิดว่าจำเป็นนะครับ คือถ้าเราขับ จากบ้านไปทำงาน ถ้าทุกคนซื้อมอเตอร์ไซค์แล้วขับจากบ้านไปทำงาน จากที่ทำงานกลับบ้าน จากบ้านไปเที่ยวละแวกแถวแถวบ้านอะไรเงี้ย ไม่ใส่ไม่เป็นไรครับ แต่ว่า ผมก็ยังเน้นย้ำว่าอยากให้ใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวอยู่นะครับรองเท้าผ้าใบ เพราะมันช่วยชีวิตเรา ส่วนอันเนี้ยผมจะออกต่างจังหวัดไง ผมก็เลยหาซื้อมานะครับ ก็ ผมคิดว่ามันจำเป็นอะเพราะผมจะไปน่านมันขึ้นเขาด้วยใช่ไหมฮะ ก็เราไม่รู้หรอกว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นนะครับ ถ้าเป็นไปได้ผมก็ไม่อยากให้มันเกิดอุบัติเหตุหรอก ไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับ แต่ถ้ามันเกิดแล้วเรามีโอกาสป้องกันตัวเราเองได้นะครับ เราก็ควรทำนะ บางคนอาจจะคิดว่าโอเชยนะครับ ขับมอเตอร์ไซค์แล้วยังจะกลัวแบบ กลัวล้มอีกหรือ กลัวตายหรือ ก็ต้องบอกใช่ครับผมกลัวตาย ผมกลัวตายนะ คนที่เขาขับ Bigbike กันเขาก็ใส่อย่างนี้กันถมเทไปนะครับ เพราะว่ารถมันแรง เวลามันล้มมันหนักหน่วงอยู่แล้วนะครับ ก็ save ตัวเราเองไว้ดีกว่านะครับ ไม่ต้องไปฟังคนอื่นนะ ก็ถ้าเพื่อนคุณบอกว่า ถ้าคุณบอกว่าคุณจะซื้อเสื้อการ์ดแล้วเพื่อนบอกโอ๊ยจะซื้อมาทำไมอะไรเงี้ยไม่ต้องไปฟังนะครับ เวลาล้มคุณเจ็บนะครับ เพื่อนไม่ได้เจ็บด้วยนะครับ ก็ซื้อมาใส่ไว้ดีกว่านะครับ อันนี้นะครับ คือเขามีคลิปให้ดูด้วยนะ คลิปที่ตอนที่ผมไปซื้อ ชาวญี่ปุ่นนะครับ มันเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นใช่ไหมก็ชาวญี่ปุ่นเขาขับมอเตอร์ไซค์ไปนะครับ ลงอุโมงค์แล้วล้ม ไถไปยาวเลยนะครับ ลุกขึ้นมาเสื้อนี่ขาดเลยนะ แต่การ์ดช่วยให้เขาไม่เป็นอะไรเลยนะครับ มันป้องกันการถลอกการถลายได้อย่างดีมากนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เสื้อการ์ดไม่ได้กันกระแทกนะครับ ถ้าคุณขับเร็วมากนะครับ แล้วรถคุณเกิดประสบอุบัติเหตุนะครับ คุณกระเด็นไปอัดกับเสา กระเด็นไปอัดกับต้นไม้ โอกาสตายก็ยังมีนะครับ โอกาสบาดเจ็บหนักก็ยังมีนะครับ อันนี้มันกันถลายนะครับ คือคุณเวลาคุณล้มแล้วคุณถลายไปกับถนนเนี่ย รับรองว่าคุณจะไม่มีรอยถลอก ไม่มีบาดแผลแน่นอนถ้าคุณใส่นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกครับ มันกันกระแทกไม่ได้นะครับ ก็อยากให้ใส่นะครับ แต่ถ้าคุณไม่ใส่ก็ไม่เป็นไร แต่ผมใส่ <laughs> นะครับ ก็อันนี้ตัวนี้นี่ราคาอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับ ก็ มันมีราคาตั้งแต่ 4,000 กว่านะครับ 4,000 กว่าไปจนถึง หลายหมื่นนะครับ หลายหมื่น แต่ก็ผมมีงบแค่นี้ก็เอาแค่นี้นะครับ แล้วก็ จะสังเกตว่าผมไม่ได้ซื้อของทีเดียวทั้งชุดนะ ผมทยอยซื้อทยอยซื้อนะ มีตังก็ซื้อ มีตังก็ซื้อนะครับ ก็ฝากน้องๆหนูๆเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็ ถ้ามีตังค่อยซื้อนะครับ ของพวกนี้มันรอเราได้ครับ มันรอเราได้ มีอะไรใช้ไปก่อนครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูถุงมือกันนะครับ ถุงมือของผมอันนี้ยังไม่ฟูนะ ก็เป็นแบบนี้นะครับ ถุงมือของ Force นะครับ Force นะครับ ด้านนี้ตรงนี้จะเป็นกาดแข็งนะครับ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นถุงมือข้อสั้นนะครับ ใส่ขับได้ทั้งรถบ้านหรือ Bigbike นะครับ ถ้า ไม่ได้ไปไหนไกลนะครับ อย่างน้อยๆนะครับ ก็ กันร้อนได้นะครับ แดดนะครับ มือเรากำแฮนด์อยู่ตลอดเวลาเราหลบแดดไม่ได้นะครับ อันนี้มันก็ช่วยให้ ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นเลยนะครับ ไม่ร้อนนะครับ อย่างถ้าคุณจะคิดว่า ไม่อยากใส่อ่ะ ก็ คิดซะว่ากันร้อนใส่กันร้อนก็ยังดีนะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะ ปึ๊บ นี่นะครับ มันก็จะประมาณนี้ เห็นไหม กำมือมันก็จะอย่างนี้ กาดให้มันก็จะกันเรานะ แต่ถ้าจะออกต่างจังหวัดนะครับ ไปทริปไปอะไรผมแนะนำให้ซื้อถุงมือข้อยาวนะครับ มันจะยาวถึงนี่เลย ถึงข้อมือเลย มันจะใส่สวมทับเสื้ออีกทีนะครับ ซึ่งถุงมือนะครับ ถ้าจะเอาแบบดีๆนะครับ ถุงมือควรหนาตรง นิ้วนางกับนิ้วก้อยนะครับ นิ้วนางกับนิ้วก้อยนี่ควรจะมีตุ่มรับแรงกระแทก มันจะหนานะครับ อุ้งมือนะครับ อุ้งมือตรงนี้ควรจะหนานะครับ แล้วก็ ตั้งแต่ข้อมือลงมาควรจะหนานะครับ แล้วก็หลังมือควรจะหนา เพราะว่ามันเป็นจุดที่เราจะใช้ ปะทะเวลาเราล้มอ่ะ เราจะเอามือลงใช่ไหมครับ มือลงปะทะพื้นถนน เพราะฉะนั้นอีจุดพวกนี้มันควรจะหนาไว้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมใส่ขับ ไปทำงานไง ทำงานกลับบ้านก็ซื้อข้อสั้นมาก่อนได้นะครับ ข้อยาวผมจะซื้อแต่ว่ายังไม่ได้ซื้อนะ ก็อย่างที่บอกว่าผมทยอยซื้อเอานะครับ ไม่ได้มีเงินที่จะซื้อทีเดียวนะครับ ก็นี่ถุงมือนะครับ ต้องใส่สองมือไหม อันนี้ใส่ทุกวันเลยนะครับ ถุงมือของผมอันนี้ ไม่ว่าผมจะขับ S1000 หรือ Honda Lead ผมใส่ตลอดนะครับ เอาไว้กันแดดก็ยังดีนะครับนี่ นะครับ ก็อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ ก็ใครชอบแบบไหนก็ไปซื้อเอานะ ใครจะซื้อข้อยาวมาเลยตั้งแต่ที่แรกก็ไม่ว่ากันนะครับ ไม่ว่ากันแล้วแต่งบของแต่ละท่านนะครับ อันนี้ของผมอยู่ที่ประมาณ 1,400 บาท นะครับ แต่ว่าผมซื้อร้านเดียวกับหมวกกันน็อก ผมซื้อหมวกกันน็อกมา 14,000 ใช่ไหมครับ มันมีคูปองส่วนลด ลดถุงมือจาก 1,400 บาทเหลือ 500 บาท ผมก็เลยเอามา ตอนแรกผมก็จะซื้อคู่ละ 500 แหละ แต่พอเขาบอกว่ามันมีคูปองลดนะ ผมก็เลยเอาอันแพงมาหน่อย นะครับ ก็อย่างนี้นะครับ ถุงมือนะครับ ผ่านไปแล้ว ต่อไปเป็นอะไรล่ะ กางเกง กางเกงผมยังไม่มีนะครับ กางเกงยังไม่มี ใครยังไม่มีกางเกงกาดก็ไม่ต้องไปซีเรียสครับ นุ่งกางเกงยีนเอาก็ได้นะครับ เกงยีนผ้าก็หนาอยู่นะครับ ก็ ใช้ได้เหมือนกัน แต่ถามว่า ควรมีไหมล่ะ ก็มีก็ดีนะผมว่าเดี๋ยวผมก็จะซื้อกางเกงที่มันเข้ากับเสื้อตัวนี้นะครับ ซึ่งกางเกงมันไม่แพงเหมือนเสื้อนะครับอันนี้ให้รู้กันไว้เลยนะ กางเกงไม่แพงเหมือนเสื้อนะครับก็ มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับกางเกงอย่างที่บอกก็คือว่า เราใส่กางเกงยีนแทนได้นะครับกางเกงยีนที่มีกาดก็มีนะครับ กางเกงยีนที่มีกาดหัวเข่ากาดสะโพกมีนะครับมีขายก็ไปเลือกซื้อเอานะครับแต่ผมคิดว่าผมจะซื้อกางเกงกาดแหละเพราะว่าผมอยากให้มันเข้าชุด นะครับผม กางเกงผ่านไปแล้วกางเกงยังไม่มีก็เลยให้ดูไม่ได้นะครับต่อไปเดี๋ยวเป็น รองเท้าผมมีนะแต่ว่าเป็นรองเท้าข้อยาวเลยนะครับ แต่ว่ามันน่าจะอายุน่าจะประมาณ10 ปีได้แล้วมั้งแต่ยังไม่เคยใส่สักครั้งนะครับผมซื้อมาเพราะว่าจะใส่ขับเจ้า CBR 150 นะครับ ตอนนั้นนะครับแต่ว่าผมมีแค่รองเท้าแล้วไม่มีตังค์ซื้อเสื้อกาดกางเกงผมรู้สึกว่าถ้าใส่รองเท้าอย่างเดียวมันก็เวอร์ไปนะครับก็เลยไปค้นในห้องเก็บของมาแล้วก็เจอมานะครับ ก็เลย คิดว่าจะเอามาใช้แหละ ไม่ได้เข้าคู่นะครับแต่ว่า ก็น่าจะใช้ได้อยู่นะครับก็คืออันนี้ เป็นยี่ห้อของ Speed นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกอายุกันมัน10 ปีแล้วนะครับสีมันจะซีดแล้วแม้จะเก็บไว้ในกล่องนะครับ แม้จะเก็บไว้ในกล่องแต่ว่าสีก็ซีดแล้วนะครับ ไอ้ตรงที่มันเป็นควรจะแดงเนี่ยมันก็ไม่แดงเท่าไหร่ละ นะครับ ก็ของที่เก็บไว้นานๆนะครับถึงไม่ได้ใช้ยังไงก็เสียนะครับอันนี้ก็เสื่อมสภาพดูแล้วเสื่อมสภาพกาวเกิลเริ่มเสื่อมสภาพนะครับ ก็ไม่รู้จะใช้ได้ไหมแต่ว่า เดี๋ยวจะลองใช้ดูนะครับยังไม่เคยใส่สักครั้งเลย อันนี้ราคาตั้งแต่ตอนซื้อตอนนั้น 3,200 บาทนะครับ เป็นของสปีดนะ เก่าแล้วนะครับ แต่คิดว่าน่าจะยังใช้ได้นะ ก็อย่างน้อยๆมันหุ้มถึงหน้าแข้งนะครับ มันช่วยในเรื่องความปลอดภัยแหละผมจะเน้นเรื่องความปลอดภัยนะครับเป็นหลักนะครับเพราะอะไรรู้ไหม ผมเคยเจอนะครับ มอเตอร์ไซค์ล้มนะครับเป็นมอเตอร์ไซค์ธรรมดาด้วยนะ ก็ไม่ธรรมดาละรู้สึกจะ300 ซีซีนะครับ300 ซีซี ผมเจอเขาประสบอุบัติเหตุอยู่แล้วข้อเท้าเขาหัก เขาใส่รองเท้าผ้าใบนะครับ รองเท้าผ้าใบหุ้มรองเท้าผ้าใบทั่วไปอะครับ ก็รองเท้าข้อเท้าเขาหักเลยนะครับกระดูกโผล่เลยแบบเห็นเลย ผมก็เลยรู้สึกว่า ต่อให้เราใส่รองเท้าผ้าใบอะ มันก็ยังไม่ชัวร์ว่ามันจะปลอดภัยอะครับ มันต้องเป็นรองเท้าอย่างเงี้ยเป็นรองเท้าขับมอเตอร์ไซค์ที่มันจริงๆเดี๋ยวนี้มันมีสวยๆเยอะนะ เป็นผมมองของไดเนสไว้นะสวยอยู่อันนี้มันก็ออกการ์ตูนไปหน่อยใช่ไหมตอนนั้นผมยังเด็กอยู่อ่ะ10 ปีที่แล้วอ่ะ ผมก็เลยชอบแล้วก็ซื้อมาแล้วตอนนี้มันลอกมันอะไรหมดแล้วเนี่ย ไม่รู้จะยังใส่ได้ไหมนะครับ ถ้าใส่ได้ผมก็จะใช้นะ แต่ถ้ามันใช้ไม่ได้ผมก็ไม่ฝืนนะ ก็คงจะซื้อใหม่นะครับ นี่เพิ่งแกะกล่องวันนี้เลยนะครับ เพิ่งเห็นเหมือนกัน มันเก็บในห้องเก็บของมานานมากแล้วนะครับ ก็เพิ่งเห็นว่ามันเริ่มเสื่อมสภาพนะ ก็ไม่รู้จะใช้ได้ไหมนะครับ แต่เดี๋ยวจะลองเอาออกไปใช้ดู นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับ เรื่องขับขี่ปลอดภัยนะ มันดีกับตัวคุณนะครับ มันดีกับตัวคุณนะครับ คุณไม่ต้องฟังผมทั้งหมดก็ได้นะครับ ถุงมือหมวกนะครับ เสื้อกางเกง เสื้อกางเกง ถ้าใครคิดว่าฉันใส่เสื้อกันหนาว เสื้อหนัง ก็ได้ ก็ได้อะครับ ก็ถ้าคุณคิดอย่างนั้นก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้ามันเกิดอุบัติเหตุ ผมก็ยังรู้สึกว่า เสื้อกาดย่อมดีกว่า เพราะว่าเขาถูกผลิตออกมาให้ทำให้มัน มารองรับเรื่องนี้โดยตรงอะครับ ก็ ตัดความเท่ออกไปเถอะครับ นะครับ ชีวิตเราสำคัญกว่านะครับ เราจะเท่เมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ก็ อยากให้ทุกคนคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ วันนี้ผมก็เอาทุกอย่างของผมมาให้ดูแล้วนะ ที่ผมมีก็ยังไม่ครบหรอกนะครับ แต่ว่า ก็ยังมีนะครับ เท่าที่ผมมีที่ให้ดูไปนี่นะครับ ผมก็ อุ่นใจ ได้แล้วว่า ถ้าผมขับรถออกไปนะครับ แล้วประสบอุบัติเหตุ ไม่ได้โดนรถเหยียบซ้ำ ไม่ได้ไปกระแทกต้นไม้ ยังไงผมก็รอดโดยที่ไม่มีบาดแผลแน่นอน นะครับ ก็ฝากทุกคนไปคิดไว้เป็นแง่คิดด้วยนะครับ ก็ยังไงคลิปนี้วันนี้ก็คงจะหมดลงเท่านี้นะครับ หลังจากที่มัน ไม่ได้อัพมานานมากนะครับ แต่ว่า ตุลานะครับ ตุลาผมจะพาไปน่านแน่นอนนะครับ ก็ ไป ครั้งเดียวอาจจะได้หลายคลิปเลยล่ะ เพราะว่า ก็กลับไปเที่ยวให้ทั่วๆนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็ผมยังเป็นน้องใหม่ไม่ประสีภาษานะครับ ในการทำช่อง YouTube นะครับ ก็อาจจะหลงทางผิดทางไปบ้างนะครับ ก็ ยังไงก็ช่วยแนะนำกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ